สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะพลังงาน Random เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ไม่มีหัวข้อนะคะ เรามาให้ไพ่เล่าเรื่องกันว่า บทนี้เรื่องราวเรื่องนี้จะตรงกับชาวราศีอะไรธาตุอะไรกันบ้างที่เข้ามา ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เลือกรับไปแต่พลังงานที่ ฟังแล้วคุณมีความสุข ฟังแล้วเกิดประโยชน์ สามารถนำไปปรับนำไปแก้ไข เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ อันนี้จะยิ่งดีนะคะ พลังงานใดก็แล้วแต่ที่ ออกมาตามณหน้าไพ่นี้ กระทบความรู้สึกของคุณ เกิดเป็นความเครียด คิดมาก กังวลใจ ไม่สบายใจ ทิ้งไปได้เลยนะคะ คุณคือผู้กำหนด คุณคือผู้เลือก ไพ่เป็นแค่แนวทาง ไพ่เป็นแค่ guideline เท่านั้นนะคะ เช่นเดิมค่ะคุณ4เขา4บทสรุป4ตรงไหนที่มีปัญหา เดี๋ยวขวัญเจาะเดี๋ยวขวัญขยายเพิ่มเติมให้นะคะ ห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Lover ชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุน หรือคนที่เกิดวันที่4หรือคนที่เกิดวันพุธนะคะ The Star ชาวราศีกุมเนาะหรือคนที่เกิดวันที่8 6ดาบ
ธาตุลม มิถุนตุลกุม
เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณเสียใจเนาะคุณยังไม่ลืมเรื่องเขาอ่ะ เขาเป็นรักที่ทำให้คุณเศร้าเป็นรักที่ทำให้คุณต้องเสียใจเสียน้ำตาเนาะ เสียน้ำตาเป็นความรักที่ผิดหวังเป็นความรักที่ทำให้ใจคุณพังเขาไปสนใจคนอื่นเขามีคนอื่นหรือเขาไปสนใจสิ่งอื่นที่มากกว่าคุณไหมมันจึงทำให้ความรักเกิดช่องว่างมันจึงทำให้ความรักมีระยะห่าง ดูตอนนี้เขาไม่สนใจคุณดูตอนนี้ อาจจะไม่ได้คุยกันเนาะอาจจะไม่ได้คุยกันไม่ได้ ติดต่อกันเลยเนาะเป็นไพ่ของ The Lover แต่คนคนนี้ยังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณอยู่คุณยังคิดถึงเขาคุณยังนึกถึงเขา ยังไม่ลืมคนคนนั้นคนที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจคนที่ทำร้ายจิตใจคุณเนาะเกิดเป็นพลังงานของ The Star เกิดขึ้นคุณกำลังอยู่ในช่วง healing ตัวเองคุณกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นตัวเองเนาะเยียวยาจิตใจตัวเองพยายามที่จะปล่อยวางต่อให้มันยากต่อให้จะใช้ระยะเวลาแต่คุณเป็นพลังงานที่พยายามอยู่เนาะพยายามที่จะทำให้ หัวใจของคุณกลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง ดูมันอาจจะใช้วันและเวลาหน่อยนะคะแต่คุณก็พยายามอยู่เนาะพยายามอยู่ไม่ได้แบบอยู่ในพลังงานของความจมปักอะ ต่อให้จะเศร้าต่อให้จะทรมานหัวใจแต่มันเป็นพลังงานของความ พยายามเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกของตัวเองเห็นไหมคะ คือการพยายามเทเนาะเทพลังงานที่มันทำให้คุณเสียใจนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังวนกลับมาที่เดิมอยู่อ่ะก็คือการ คิดถึงเรื่องนี้พยายามที่จะปล่อยวางแต่มันก็ กลับเข้ามาตลอดอะไรอย่างนี้เนาะเรื่องของเขาก็ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณ อยู่ในตอนนี้อ่ะก็คือ พยายามเอาตัวเองออกมาจากความเศร้าอยู่แต่มันก็ยังมีพลังงานของความคิดถึงเขาอยู่เจ็บปวดอยู่กับสิ่งที่เขาทำร้ายจิตใจคุณเนาะ พยายามเอาตัวเองออกมาจากความเศร้านี้อยู่เนาะพยายามจะฮีลลิ่งตัวเองไปพักผ่อนไปสถานที่ต่างๆหรือ เดินทางไปท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนาะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ แม่น้ำภูเขาอะไรอย่างนี้อยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่กับ ตัวของคุณเองนิ่งๆเงียบๆแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะรู้เสียงหัวใจของตัวเองทำความเข้าใจกับความเจ็บปวดนี้ ตอนนี้เหมือนคุณยังจมอยู่กับเรื่องนี้อยู่นั่นแหละแต่คุณก็พยายามที่จะเข้มแข็งอยู่ในตอนนี้คนคนนั้นอาจจะออกไปจากชีวิตของคุณแล้วหรือคุณเป็นคนที่ออกมาจากความสัมพันธ์ด้วยความที่เจ็บปวดอ่ะ คือไม่ทนแล้วไม่อยากอยู่กับความเจ็บปวดนี้แล้วอ่ะก็คือพยายามเอาตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดอยู่ในตอนนี้กับรักที่มันไม่สมหวังกับรักที่เขาเข้ามาหลอกลวงคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ทิ้งคุณไปอย่างนี้ก็ได้หรือตอนนี้คุณก็คือเป็นพลังงานที่อยู่ในช่วงเยียวยาตัวเองอยู่เนาะเอาใจช่วยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะคุณอยากจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขานึกถึงหน้าเขาไว้นะคะอยากจะรู้เรื่องราวอะไรความรู้สึกของเขาอะไรอย่างนี้เนาะนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะ เก้าไม้นะคะเก้าไม้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ แล้วก็แปดถ้วย คนคนนี้ไม่เป็นคนที่แบบไม่เคย พอเนาะยังไม่พอยังต้องการเฟ้นหาความสัมพันธ์ที่แบบมาเติมเต็มเขาอ่ะก็คือคนที่ขาดนั่นแหละ คนที่ขาดต้องการหาสิ่งนู้นสิ่งนี้มาเติมเต็มชีวิตของตัวเองเด่นๆเลยคือมี บุคคลที่สามไหมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไหมที่เขาคิดว่ายังไม่พอนั่นแหละเนาะคือความยังไม่พอต่อให้เขาจะมีความสัมพันธ์ที่คุยอยู่คบอยู่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแต่ว่าสายตาของเขาดูยังมีความแบบ อยาก หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอ่ะ เห็นไหมคะต่อให้เขาจะมีความสัมพันธ์ที่เขา ครอบครองอยู่เนาะแต่สายตาของเขาดูยังมองหาสิ่งอื่นอยู่สิ่งที่เขาคิดว่าเขาขาดหรือสิ่งที่สามารถมาเติมเต็มในเรื่องของ ความรู้สึกหรือเติมเต็มในเรื่องของศักยภาพในเรื่องของการเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือการมีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคมอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะก็คือยังมองหาสิ่งที่มาเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดนั่นแหละมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะคนคนนี้ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของพลังงานเหมือนมีภาระที่ต้องแบกรับเนาะ ดูหนักดูเหนื่อยอาจจะเป็นภาระใน หน้าที่การงานหรือครอบครัวของเขาได้เนาะนี่แหละ ต่อให้เขาจะพยายาม เฟ้นหาสิ่งที่มาเติมเต็มสิ่งที่ตัวเองขาดต่อให้เฟ้นหาเท่าไหร่ก็ไม่มีนะคะไม่มีอะไรมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดได้ไม่มีค่ะต่อให้วันนี้อาจจะมีมาเติมเต็มเขาแต่วันและเวลา ทุกคนล้วนมองหาความต้องการของตัวเองความสุขของตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครเข้ามาเติมเต็มใครได้หรอก ตัวเองต้องเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ทั้งหมดทั้งมวลก่อนเนาะ10ไม้ก็เข้ามาเนาะคนคนนี้ ชาวราศีตุลก็เกิดขึ้นนะคะชาวราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่6หรือคนที่เกิดวันศุกร์นะคะคนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับ เอกสารได้เนาะหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ใช้ความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการตรวจตราในเรื่องของเอกสารอะไรอย่างนี้หรืออาจจะเป็นผู้พิพากษาได้เป็นผู้คนในเครื่องแบบเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับศาลหรือตัดสินอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเอกสารอย่างที่ขวัญบอกบัญชีอะไรอย่างนี้ธุรการอะไรอย่างนี้ก็คือเรื่องแบบละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเอกสารเรื่องของการแบบตัดสินอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบถ้าไม่ได้ทำงานในสายงานนี้ก็คือเป็นคนที่ เหมือน ช่างเลือกอะ ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้นเป็นคนที่ ช่างเลือกเยอะเกินไปก็อาจจะพลาดกับโอกาสดีๆเนาะก็อาจจะพลาดคนดีๆอย่างเงี้ยด้วยความเลือกมากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหรือชีวิตหรือ เพื่อตัวเองนั่นแหละ คืออาจจะเลือกเยอะนั่นแหละถ้าไม่เลือกเยอะขนาดนี้ก็คงจะแบบ ไม่เกิดเป็นพลังงานของความแบบไม่เคยพออย่างนี้เนาะก็คือต้องพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นให้กับตัวของเขาเองเป็นคนคิดเยอะคิดนานนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ มี เขาเรียกว่าภาระหนักเนาะเป็นคนที่ไม่ได้สุขสบายอ่ะต้องหาด้วยลำแข้งของตัวเองอะไรอย่างนี้ ต้องหาด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานภาระต่างๆอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ support เขาได้อะเขาจึงต้องพยายามด้วยตัวของเขาเองเลือกสิ่งที่ ทำให้ชีวิตของเขาดีเท่านั้นน่ะ ทุกๆด้านเลยเนาะทุกๆด้านเลยถ้าในกรณีที่เขาออกจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ไปอยู่ในความสัมพันธ์อื่นที่ไม่ใช่คุณเนื่องด้วยอาจจะเป็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ได้นะคะที่ทำให้เขาออกไปจากชีวิตของคุณหรือเขาไม่ได้เลือกคุณนั่นแหละเนาะ เขาไม่ได้เลือกคุณแต่ตอนนี้ดู หนักเหนื่อยเนาะชีวิตของเขาดูหนักดูอยู่ในความพยายามอ่ะอยู่ในความพยายามที่จะเอาตัวเองไปสู่สิ่งที่ตัวเองต้องการนั่นแหละเป้าหมายชีวิตของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนไหนที่เขาต้องการกันแน่อยู่ในช่วงเหนื่อยอยู่ในช่วงพยายามอยู่เนาะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คือไม่ได้สบายอ่ะในตอนนี้คือไม่ได้สบายอยู่ในช่วงตัดสินใจก็ได้เนาะดูเขาเหนื่อยอ่ะตอนเนี้ยดูเป็นความสัมพันธ์ที่เขาออกมาจากความสัมพันธ์ กับคุณแล้วแล้วอาจจะมาอยู่กับคนคนนี้แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหนื่อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขามันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขาคนคนนี้คนที่เขาเลือกอยู่ณตอนนี้ก็ยังไม่ใช่มันเป็นอะไรที่เป็นภาระมากกว่าดูเป็นความหนักมากกว่าแทนที่จะเป็นสิ่งที่มาทำให้ชีวิตเขาดีหรือทำให้เขามีความสุขแต่มันกลับเป็นความเหนื่อยใจมันเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนแล้วมันมีความแบบเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นอีกแล้วเนาะมีการพินิจพิจารณาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่อ่ะเหมือนเกิดเป็นการตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ที่ เขามีอยู่นี้เขาไม่ได้เลือกคุณเขาเลือกอีกคนแต่อีกคนที่เขาเลือกก็เกิดเป็นการ พิจารณาเกิดขึ้นอีกแล้วเขาคิดว่ามันเป็นภาระมากกว่ามันเป็นความหนักอกหนักใจมากกว่ามันเป็นปัญหาให้กับชีวิตของเขามากกว่าดูเขาเหนื่อยดูมันยังไม่ใช่อ่ะอย่างที่ขวัญบอกถ้าเขาขาดต่อให้เขาจะไปเฟ้นหาจากบุคคลอื่นเพื่อที่จะมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไม่มีนะคะแรกๆมันอาจจะโอเค มีความสุขคนคนนั้นมาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อความสุขของตัวเอง เขาอาจจะให้ความสนใจคนคนนี้เต็มที่กับคนคนนี้แค่ช่วงแรกๆทุกคนล้วนมีหน้าที่มีปัญหาที่ต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองทั้งนั้นนะคะขวัญถึงบอกไงต้องเติมเต็มตัวเองให้ 100% ก่อนมันถึงจะมีพลังในการแบบ เพื่อคนอื่นแบบไม่คาดหวังไม่ได้คาดหวังให้ใครจะมาเติมเต็มเนาะรักตัวเองให้ล้นฟูก่อนค่อยไปให้ผู้อื่นเนาะเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณเช่นไรเขายังนึกถึงคุณอยู่ไหมเขารู้สึกผิดกับคุณบ้างไหมก็คือเขา ยังรู้สึกกับคุณบ้างไหมเนาะ ขออีกสำรับหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคะณตอนนี้เวลานี้ คุณยังมีผลกระทบต่อความรู้สึกของเขาอยู่ไหม มาดูกันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม สามไม้นะคะสามไม้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขายังคิดถึงคุณนะ แต่เลือกที่จะนิ่งเงียบมีชาวราศีกันขึ้นมานะคะชาวราศีกันหรือคนที่เกิดวันที่4หรือคนที่เกิดวันพุธนะคะคิดถึงช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ในชีวิตเนาะ คิดถึงว่าตอนนี้คุณจะเป็นยังไงนะใช้ชีวิตยังไงมีใครหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะก็คือการคิดถึงแต่นิ่งเงียบเลือกที่จะเงียบไม่ติดต่อคุณนะคะ คิดถึงในพื้นที่ของตัวเองเนาะคิดถึงช่วงวันเวลาเก่าๆอ่ะไพ่ของ The Hermit คือชาวราศีกันเนาะคือไพ่ของฤาษีนึกถึงช่วงวันเวลาที่มันผ่านมาแล้วเรื่องของอดีตอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาแล้วที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันแต่เลือกที่จะไม่ติดต่อคุณนะคะเลือกนึกถึงในพื้นที่ของตัวเองเนาะคิดถึงเงียบๆนั่นแหละค่ะคิดถึงแบบเงียบๆคิดถึงช่วงวันเวลาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย เคยมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นพลังงานของ The Moon ออกมาเนาะมีชาวราศี พฤษภกันมกรเนาะชาวธาตุดินเข้ามาเพิ่มแล้วก็เดอะมูนชาวราศีมีนเห็นไหมคะคือ ความ คิดอะคิดต่างๆนานาเลยเนาะอยู่ในช่วงความแบบเสียดายวันเวลาเก่าๆอะเสียดายความสัมพันธ์ที่เขา เลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์น่ะ อย่างที่ขวัญบอกเนาะสามไม้เนาะสามไม้อาจจะมีความสัมพันธ์สามคนในความสัมพันธ์แต่เขาเลือก คนอื่นที่ไม่ใช่คุณอะไรอย่างนี้ได้เนาะก็คืออยู่ระหว่างสองไม้เนาะสองไม้ที่แทนที่เขาจะเลือก อนาคตที่มีกันแค่สองคนแต่เขาไปเลือกมือที่สามเห็นไหมคะมือที่เขายื่นออกไป หยิบ ไม้ที่อยู่ เสาที่สามเนาะ เสาที่สาม เขาเลือกมือที่สามเขาเลือกบุคคลที่สามอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขาแบบ เกิดเป็นพลังงานของความแบบเลือกผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันดูเหนื่อยทำไมถึงแบบมันมีความพิจารณาเกิดขึ้นเนาะไพ่ของศาลตุลาการการคิดทบทวนการพินิจพิจารณาสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดอะไรอย่างเงี้ย เขาเลือกบุคคลอื่นเขาเลือกคนที่เป็นบุคคลที่สามคนที่แบบ มาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มาแทรกกลางความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแล้ว มันทำให้เขา ทิ้งคุณมันทำให้เขาออกมาจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเลือกบุคคลอื่นแล้วมันทำให้เขาย้อนนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆที่มีคุณเนาะช่วงเวลาเก่าๆช่วงที่เป็นอดีตไปแล้วนั่นแหละที่เป็นอดีตไปแล้วนึกถึงวันเวลาเก่าๆในความนิ่งเงียบในความแบบสับสนในความแบบเกิดเป็นความฟุ้ง เกิดเป็นความฟุ้งคิดมากกังวลใจยิ่งกลางคืนยิ่ง คิดเนาะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนอ่ะคิดมากทั้งกลางวันทั้งกลางคืนสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจเลือกนี้เนาะ สิ่งที่เขาได้ตัดสินใจเลือกถ้าเขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอนาคตมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้เขาอาจจะไม่ได้เกิดความแบบหนักใจหรือมีปัญหาเพิ่มขึ้นหรือภาระที่ต้องแบบแบกรับอยู่คนเดียวนี้เนาะเหมือนมีภาระเพิ่มขึ้นน่ะภาระที่แต่ก่อนมันอาจจะไม่ได้แบบเหนื่อยขนาดนี้ในช่วงที่อยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ดูเป็นความแบบ เหนื่อยดูเป็นความแบบพยายามดูเป็นความแบบมีภาระหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยย้อนนึกถึงว่าถ้าอยู่กับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะไม่เป็นแบบนี้มันคงจะไม่ทำให้เขาหนักอกหนักใจเช่นนี้หรือมีภาระแบกรับเพิ่มขึ้นอะไรมากอย่างนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ต่อจากนี้เนาะ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณที่ออกมาจาก6ดาบนี้พลังงานของความเศร้าเสียใจกับคนคนนี้เนาะ พยายามเยียวยาตัวเองพยายามฮีลลิ่งตัวเองออกมาจากความทุกข์ความโศกเศร้านี้เจ็บปวดนี้ชีวิตของคุณฟ้าใหม่ของคุณต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันนะคะมาดูบริบทของคุณกันฟ้าใหม่ของคุณปลายฟากฝั่งนู้นจะเป็นเช่นไรเห็นไหมคะ ฝั่งทางนี้เนาะที่คุณพายเรือออกมาจากความโศกเศร้านี้ปลายฝั่งของอีกฟากนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ สามเหรียญเข้ามานะคะ คุณจะเป็นคนที่ใครๆก็อยากทำความรู้จักนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ในฝั่งของคุณธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือคนที่เกิดวันที่3หรือคนที่เกิดวันอังคารเนาะ The Fool ธาตุลมมิถุนตุลกุมขึ้นมาแล้วนะคะขออภัยนะคะชนกล้อง ราชินีถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ใต้สำรับเป็น The Magician ต่อจากนี้จะมีโดดเด่นเลยเนาะเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ The Magician ชาวธาตุลมคนที่เกิดวันพุธหรือคนที่เกิดวันที่4นะคะจะมีเสน่ห์มากคำพูดคำจาของคุณต่อจากนี้เนาะเหมือนมาอีกฟากหนึ่งมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณได้ทำเนาะอาจจะมีทั้งงานประจำงานอดิเรกหรืออาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแต่จะมีการขยับขยายธุรกิจกิจการได้เนาะเหมือนไม่ได้ทำอย่างเดียวอ่ะ ทำหลายอย่างอ่ะทำ2อย่างขึ้นไปเนาะ3 4 5อะไรอย่างเงี้ยคือทำหลายอย่างแล้วงานของคุณจะเป็นที่จับตา งานของคุณจะโดดเด่นถ้าในเรื่องของงานออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเป็นที่จับตาของผู้คน เป็นที่จับตาของผู้คนหรือผู้คนให้การตอบรับในงานของคุณมากอ่ะจะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักจะมีคนเข้ามาซื้อชิ้นงานของคุณหรือจะมีคนเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าหุ้นส่วนอย่างนี้ก็ได้เนาะขอคำปรึกษาหรือมาเป็นหุ้นส่วนกับคุณอะไรอย่างนี้หรือสนใจชิ้นงานของคุณอะไรอย่างนี้หรืออยากทำความรู้จักคือกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากใครๆก็อยากรู้จักแล้วก็ไม่ได้มีแค่ คนสองคนนะ อาจจะมากกว่า2คนก็ได้แต่แน่ๆเลยคือมากกว่า1คนนะคะที่อยากทำความรู้จักกับคุณอาจจะมี คนแนะนำให้รู้จักหรืออาจจะรู้จักทางสายงานได้นะคะ คือทำความรู้จักคุณทางสายงานหรือสนใจคุณนั่นแหละ อาจจะเข้าหาคุณในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ย คือ The Tower ขึ้นมาคือสิ้นซากแล้วจากพลังงานที่คุณเจ็บปวดโศกเศร้าเสียใจหรือเป็นพลังงานที่คุณมันยังมีอะไรที่แบบติดขัดอยู่เนาะคือติดค้างคาภายในใจของคุณนั่นแหละ แต่เหมือน6ดาบอาจจะใช้วันและเวลาหน่อยนะ แต่คุณออกมาได้คือ The Tower คือ ฝั่งนั้นที่คุณออกมาชีวิตของคุณหมดสิ้นแล้วกับความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจ The Tower ขึ้นมาคือสิ้นซากแล้วเนาะคือความสิ้นซากจากอัตตาตัวตนหรือความโศกเศร้าคือการยึดติดอะไรอย่างเงี้ยคือมันสิ้นซากคือมันถูกทลายแล้วฟ้าใหม่ของคุณเปิดแล้วค่ะ The Fool ขึ้นมาชีวิตที่มีอิสระชีวิตที่ต่อจากนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความ fulfill เส้นทางนี้เหมือนเป็นอะไรที่ เป็นเส้นทางใหม่ๆเนาะเป็นโอกาสใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้เรียนรู้อย่างนี้ก็ได้มันคือการแบบ The Fool เนาะคือความเป็นอิสระคือความ fulfill คือความแบบมีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตอ่ะมีความสุขกับการเรียนรู้อ่ะต่อจากนี้สถานการณ์ต่างๆผู้คนต่างๆที่เข้ามาคุณแบบไม่ได้เกรงกลัวกับสถานการณ์ต่างๆเลยค่ะคุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะเปิดใจอ่ะ เหมือนมันเป็นพลังงานที่คุณเคยผิดหวังกับความสัมพันธ์แล้วเนาะจนคุณกลายเป็นคนที่แกร่งเก่งอ่ะ ความอย่างที่ขวัญบอก สิ่งที่ทำให้คุณเสียใจในวันนั้นจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่แกร่งในวันนี้กลายเป็นคนที่กล้าที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆด้วยปัญญาเนาะถามว่าคุณยังรู้สึกกับเขาไหมคุณเองก็ยังรู้สึกนะ เป็นความรู้สึกที่อาจจะรู้สึก ภายในใจของคุณนั่นแหละคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบต่อความรู้สึกของคุณมาก คุณรักเขานั่นแหละแต่คุณเหมือนเก็บเขาไว้ในใจรักเขาแบบมีความปรารถนาดีให้เขามากกว่าก็คือ ขอให้เขาแบบ เจอสิ่งที่เขาต้องการอย่างเงี้ยเหมือนการปล่อยวางเนาะ ปล่อยวางที่ใจของคุณเนาะแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนสงบอะสงบที่ใจอะสงบเหมือนการปล่อยวางแล้วทำให้ใจของคุณสงบรักนะถามว่ารักเขาไหมเขายังเป็นคนที่คุณรู้สึกด้วยแต่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้เจ็บปวดแล้วจากแต่ก่อนเนาะจากแต่ก่อนเหมือนมันเป็นพลังงานที่โศกเศร้าอยู่เนาะมันเป็นพลังงานที่เจ็บปวด แต่เหมือนคุณออกมาแล้วมันเป็นพลังงานที่เบาที่ใจคุณนะคะต่อให้จะมีความรู้สึกกับเขาอยู่แต่มันเป็นพลังงานที่เบาอ่ะไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้โศกเศร้าเสียใจแต่เหมือนเขาเรียกว่ารักอยู่ในใจของคุณนั่นแหละรักแต่ไม่ทุกข์รักแต่ไม่โศกเศร้าไม่เจ็บปวดไม่ทรมานรักแบบเขาเรียกว่าพรหมวิหารสี่อย่างนี้ก็ได้เนาะความรักของแม่ความรักที่บริสุทธิ์ความรักแบบ ให้เขาได้ไปเจอสิ่งที่ดี ไปตามหาสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตมากกว่าตัวตนของคุณเหมือนมีความสุขอะ มีความสุขบนบัลลังก์ของคุณบนความแบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่นน่ะ ใช้หัวใจนำพาค่ะ ใช้หัวใจนำพาในการทำสิ่งต่างๆอ่ะ เหมือนมีความสุขกับสิ่งต่างๆที่ทำในตอนนี้ทำเพื่อตัวเองอ่ะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองอ่ะแล้วอะไรก็แล้วแต่เนาะที่ทำด้วยความสุขอ่ะแล้วคุณจะมี ความอยากทำในตรงนั้นเนาะงานอะไรก็แล้วแต่เนาะที่มันไม่ฝืนแต่มันทำแล้วแบบคุณอยู่กับตรงนั้นได้นานอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วมีความสุขคุณจะแบบมีความ happy กับการใช้ชีวิตเนาะงานนั้นก็จะออกมาดีใดๆแล้วอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะชีวิตใหม่ฟ้าใหม่ของคุณจะได้เจองานที่ใช่จะได้เจอสังคมที่ใช่จะได้เจอผู้คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขเนาะเนื่องด้วยขึ้นไพ่ของ Queen of Cups เนาะคือไพ่ของราชินีที่มีความสุขบนบัลลังก์ของเขาเนาะบนบัลลังก์ของเธออย่างนี้เนาะก็คือทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีพลัง มีพลังอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการได้นะคะเนี่ย ได้ทำงานที่คุณรักอะแล้วมันเกิดเป็นความมั่นคงอะแล้วมันมีพลังในการทำในสิ่งนั้น ทำในสิ่งนั้นจนเกิดเป็นราชินีเนาะนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ ทำแล้วมันมีความสุขอย่างที่ขวัญบอกคุณจะเจองานที่ทำแล้วมีความสุขหรือชิ้นงานนั้นที่ทำได้ทำกับคนที่คุณรักอ่ะ แล้วมันจะเกิดเป็นพลังงานของความแบบมีความสุขจังเลยในชีวิตนี้มีความ fulfill ฟ้าใหม่เปิดแล้วนะคะ พยายามเอาตัวเองออกมาให้ไวเนาะ เห็นฝั่งนี้ไหม ต้นไม้เขียวชอุ่มรอคุณอยู่นะคะใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วพยายามเข้านะคะเป็นกำลังใจให้สุขสมหวังในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะให้มีที่จะให้เป็นนะคะขอบคุณที่ติดตามกันจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย